คลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องของ Bitcoin นะครับแล้วก็โดยเฉพาะ Ethereum นะครับถือว่ามีข่าวเน้นๆเนาะแฟน ETH น่าจะชื่นชอบกันนะครับรวมถึงเรื่องของ Solana STEPN Cardano IOTA นะครับเรียกได้ว่าเต็มอิ่ม เช่นเคยนะครับผมสำหรับในเรื่องของโลกคริปโตเช้าวันนี้นะครับโอเคก็อย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่ไปดูกันยังไงฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผมหน่อยเนาะ โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวผมขอเริ่มต้นที่ทวีตนี้ของคุณไมเคิลเซเลอร์กันก่อนเลยแล้วกันนะครับก็เรียกได้ว่านานๆที พี่ใหญ่ของเราคนนี้นะครับจะได้มาโพสต์ในเรื่องของตัวชาร์ตสักทีนะครับผมก็เรียกได้ว่าอันนี้ถือว่าเป็นชาร์ตหนึ่งที่ เขาบอกว่าเป็น best Bitcoin price signal เลยนะสำหรับในเรื่องของ ชาวที่เป็น Bitcoin Maxi หรือว่าคนที่แบบชื่นชอบใน Bitcoin มากๆนั่นแหละนะครับผมซึ่งก็ถ้า Bitcoin ตัวจริงจะใช้ชาร์ตนี้นะฮะก็คือ เส้นค่าเฉลี่ย 1,458 day เนาะหรือว่าเส้นค่าเฉลี่ย 4 ปีนั่นแหละนะครับผมก็ถือว่าเป็นเส้นอันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่เจ๋งดีนะครับผมรู้ว่ามองในระยะยาวๆจริงๆนะสำหรับคนที่ชื่นชอบหรือว่าคนที่แบบมอง Bitcoin ระยะยาวๆนะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องเนาะที่ คุณไมเคิลเซเลอร์เขามองแบบนี้นะครับแล้วก็ผมคิดว่าหลายๆคนก็คงคิดแบบนี้เหมือนกันว่าโอเคอยากที่จะถือยาวนะครับซึ่งตอนนี้ถ้าเราดูในระยะยาวจริงๆแล้ว Bitcoin ยังเป็นขาขึ้นนะถ้าเรามองในแง่แบบว่า when down zoom out ถูกต้องไหมหรือว่ามองว่าเฮ้ย Bitcoin ระยะสั้นมันผันผวนถูกต้องไหมฮะถ้าคุณ zoom out ออกมาเนี่ยโอ้โห เรียกได้ว่าขาขึ้นมาโดยเสมอมานะครับผมเนาะแล้วก็ยังอยู่เหนือเส้น SMA นะครับผม Simple Moving Average 4 ปีอยู่นั่นเองนะครับแต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมมันอาจที่จะลงมา test ในส่วนของตัวเส้น SMA นี้ก็ได้นะครับเพราะว่าถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลเนาะตอนปี 2018 นะฮะช่วงนี้นะครับผมแล้วก็ตอนปี 2020 ก็คือลงมา test ตรงนี้ก็คือแทบไม่หลุดก็คือลงมาแตะๆนั่นแหละนะครับผมสำหรับเส้นค่าเฉลี่ยนี้นั่นเองซึ่งก็ไม่รู้ว่า ไอ้รอบนี้มันจะลงมา test หรือไม่นะครับแต่ก็ทั้งนั้นอย่าให้มันมา test เลยนะครับถ้ามันจะลงมา test เนี่ยคือตอนนี้เส้น SMA อยู่ที่ราวๆ 20,000 ต้นๆนั่นเองนะครับผมก็ อย่าลงไป test นะครับขึ้นสักทีนะครับผมประมาณนั้นเนาะอันนี้ก็ไม่มีใครรู้อนาคตนะครับยังไงก็ระมัดระวังกันเอาไว้ด้วยนะครับโอเคต่อมานะครับผมเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของการค้นหาใน Google จากคุณ TechDev กันบ้างนะครับผมได้เอาโพสต์นี้ไปโพสต์ใน Facebook นะคนค่อนข้างชื่นชอบนะครับผมสำหรับในรูปภาพรูปนี้นะซึ่งถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลนะครับการค้นหาคำว่า bear market นะฮะ bear market หรือว่าตลาดหมีนั่นแหละหรือว่ามองว่าเฮ้ยตลาดหมีแล้วหรือยังหรือว่าคนค่อนข้างกลัวนั่นแหละนะครับผมในการที่ search keyword คำนี้ มานั่นเองนะครับซึ่งถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลเนาะตอนปี 2018 นะครับตอนช่วงที่ราคา Bitcoin ร่วงลงมาเป็นปีนะครับผมลงมาเรื่อยๆแล้วเนาะ sideway down มาโดยเสมอมานะครับ การค้นหาคำว่า bear market ก็ค่อนข้างสูงนะครับผมมีช่วงระยะเวลาที่สูงอยู่ช่วงใดช่วงหนึ่งเนาะ พอคนค้นหาเยอะมากๆในช่วงนั้นๆเนี่ย ก็เป็นหลุมทันทีนะครับผมอันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่าเนาะซึ่งใช้ระยะเวลาตอนปี 2018 เนี่ยราวๆ469 วันนะครับแล้วก็ช่วงตอนปี 2019 จนถึง 2020 เนี่ย ก็ใช้ระยะเวลา 469 วันเหมือนกัน โอ้โหอะไรจะเบอร์ขนาดนั้นนะฮะรวมถึงก็ได้มีคำที่ค้นคำว่า bear market เช่นเดียวกันพีคขึ้นมาเลยนะครับผมในขณะนั้นเนาะ จากนั้น ก็ขึ้นไปอีกนะครับผมก็จะใช้ระยะเวลา 469 วันในการที่เป็นขาลงนั่นแหละนะครับซึ่งในขณะนี้ถ้าเราดูในส่วนของจุดที่มันพีคๆถูกต้องไหม แล้วก็มีคำค้นหาว่า bear market พุ่งขึ้นมา ในขณะนี้แล้วนะฮะอันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นจุดหนึ่งที่หลุมแล้วหรือยังไม่มีใครตอบได้นะครับแต่ก็ถือว่าช่วงนี้คนค่อนข้างกังวลแล้วก็คนกลัวนั่นแหละนะก็ค้นหาคำว่า bear market อยู่ในขณะนี้นะครับขาขึ้นจบแล้วหรือยังนะฮะอันนี้ก็ ต้องไปพิจารณาแล้วก็ไปศึกษากันต่ออีกทีไม่มีใครรู้อนาคตต่อให้รู้ก็คือการคาดเดานั่นเองนะครับโอเคต่อมานะครับผมเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของข่าวที่เกี่ยวกับโลกคริปโตกันบ้างนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ค่อนข้างดีเนาะสำหรับรายใหญ่ต่างๆนะครับตอนนี้เนาะไม่ว่าจะเป็นCitadel นะครับผม Fidelity Charles Schwab นะครับก็3เจ้านี้เจ้าดังที่อเมริกานะครับเจ้าใหญ่มากๆเนาะ จับมือกันนะครับผมเตรียมที่จะเปิด crypto trading platform โอ้หรือว่าเปิดตลาดซื้อขายนั่นแหละนะครับผมก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่รายใหญ่เขาคงมองเห็นอะไรหรือเปล่าเนาะในแง่ของตลาดคริปโตนะครับอาจที่จะมองว่า โอเคแหละคริปโตช่วงนี้ระยะสั้นๆจะขึ้นหรือว่าไม่ขึ้นอันนี้ก็ไม่มีใครตอบได้นะแต่ระยะยาวๆเขาคงมองว่า มันมีการซื้อขายหรือว่ามันมีการเก็งกำไรหรือว่ามันมีการเทรดที่เยอะเพิ่มมากขึ้นนั่นแหละ เขาก็เลยมองว่าตลาดการซื้อขายซึ่งเก็บค่าคอมมิชชั่นเนี่ยมันเป็นอะไรที่หอมหวานอยู่แล้วถูกต้องไหม ก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องถ้าเขามองว่าตลาดคริปโตระยะยาวๆมันมา Exchange มันก็จะต้องมาซึ่งอันนี้เขากำลังที่จะทำในส่วนของตัว Trading Platform เนาะก็ต้องรอดูว่า หน้าตาจะเป็นยังไงนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของ Ethereum กันบ้างนะครับก็ เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับการ merge เนาะหรือว่า the merge นะครับซึ่งอันนี้เป็น testnet อยู่นะ เรียบร้อยผ่านมาแล้วนะครับผม5ทุ่มเมื่อคืนนี้นั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่ ขอแสดงความยินดีนะครับผมสำหรับแฟนๆ ETH เนาะที่เข้าใกล้ Proof of Stake ไปอีกหนึ่งขั้นนะครับถึงจะเป็น testnet ก็ไม่มีปัญหาเนาะซึ่งก็ถือว่าเป็น Public Testnet ซึ่งให้ Developer ต่างๆมา test ในการใช้งานได้นะครับผมซึ่งมันก็จะเหมือนกับ Mainnet เลยนะครับแต่แค่จะไม่ได้ใช้เงินจริงนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่ทำให้คนได้ลองเข้าไปใช้งานดูซิว่าเป็นยังไงนะครับก็ถ้าใครเป็น Developer หรือว่าถ้าใครมีข้อมูล เชิงลึกเกี่ยวกับการใช้งานและเป็นยังไงบ้างยังไงมาแบ่งปันกันได้นะคอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับผมว่าใช้งานแล้วลื่นไหลไหม work ไหมนะครับผมก็ บอกเพื่อนๆสมาชิกหรือว่าเพื่อนๆคนอื่นที่ เข้าไปอ่านคอมเมนต์กันได้นะครับโอเคต่อมานะครับผมเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของข้อมูลในเรื่องของตัวชาร์ตกันบ้างนะครับจากทาง CoinTelegraph นะเขาได้รายงานนะฮะว่า Ethereum เป็น Double Doji นะครับหรือว่า chart pattern เนี่ย เป็น doji หรือว่าเป็นจุดเป็นเหมือนจุด cross เนาะเป็น doji นั่นแหละนะฮะก็ถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลนะครับก็คือเป็นแบบนี้ จุดแบบนี้เลยนั่นเองนะครับผมซึ่งเวลาที่มันเป็นจุดแบบนี้ก็คาดการณ์นะว่ามีโอกาสที่จะ กลับตัวอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับซึ่ง story ในเรื่องของตัว The Merge อาจที่จะเป็นหนึ่งตัวขับเคลื่อนเหมือนกันนะที่จะทำให้ มันกลับตัวได้หรือไม่นะครับอันนี้ก็ตอบไม่ได้นะครับผมก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าจับตามองเนาะรวมถึงนะครับถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลในชาร์ตอันนี้ระดับ chart week เนาะ ตอนนี้มันก็มาใกล้ๆเส้น EMA 200 week เช่นเดียวกันนะฮะก็ต้องรอดูว่า มันจะยืนแล้วมันจะกลับขึ้นไปได้หรือไม่นะครับผมซึ่งก็ ถ้าใครเป็น crypto bull หรือว่าเป็นคริปโตสายกระทิงก็มองว่ามันจะกลับตัวแล้วตรงๆไหมแต่ผมก็มองว่าเฮ้ยมีโอกาสนะเพราะว่ามันลงมาถ้าเราดูนะครับราคา Ethereum เนี่ยก็คล้ายๆกับ Bitcoin นั่นแหละลงมากี่อาทิตย์ละ 1 2 3 4 5 6 7 8 8 อาทิตย์เต็มๆนะครับผมซึ่งก็อาทิตย์ที่ 9 อาทิตย์ที่ 10 ค่อนข้างที่จะเป็น doji หรือว่าแรงขายแทบที่จะแบบ คือมันลงมา 10 อาทิตย์แล้วอ่ะเพื่อนๆนะฮะก็ต้องรอดูว่าช่วงนี้มันจะกลับตัวแล้วหรือยังนะครับประกอบกับนะครับทาง CoinTelegraph เขาก็ได้วิเคราะห์หรือว่าดูในเรื่องของตัวชาร์ตเนาะซึ่งอันนี้ไม่ได้มาแนะนำในการลงทุนนะครับเขาก็ว่ามานะครับผมบอกว่า ก็ Ethereum นะครับผมก็มีโอกาสที่จะไป test ในส่วนของตัว Fibonacci 0.382 นะครับผมก็จะเพิ่มขึ้นหลังจากนี้ราวๆสัก 50% หรือว่าราคาจะอยู่ราวๆสัก 20,000 ปลายๆเกือบๆ3ขออภัย 2,000 ปลายๆเกือบๆ 3,000 นะครับผมอันนี้ก็ต้องรอดูไม่มีใครรู้อนาคตนะฮะยังไงก็ต้องรอจับตากันดูต่อไปนะครับผมแต่ที่แน่ตอนนี้ถ้าเราดูเนาะในส่วนของตัว TVL หรือว่าเม็ดเงินต่างๆนะครับในโลกของ DeFi ที่อยู่บน Ethereum ลดลงกว่า 35% เนาะใน เดือนที่ผ่านมานะครับยังก็ต้องรอดูว่าจะกลับมาหรือว่ามี story ในเรื่องของตัว The Merge เนี่ยหรือว่าตัว Proof of Stake ที่เป็น Testnet เนี่ยจะมาทำให้ราคา Ethereum เกิดความคึกคักได้หรือไม่นะครับคิดว่า ต้องรอใจจดใจจ่อเลยนะครับผมในช่วงนี้เนาะ โอเคแต่ที่กลับกันนะครับผมก็คือเป็นเรื่องของ Tron ตอนนี้ก็ค่อนข้างเติบโตขึ้นมากว่า 47% เนาะในแง่ของเม็ดเงินต่างๆที่หลั่งไหลเข้าไปนะครับ Tron อาจจะเซ็กซี่อยู่พอสมควรในช่วงนี้นะก็คือ stablecoin อย่าง USDD นั่นแหละนะครับยังไงก็ลองเข้าไปศึกษากันดูนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ทาง Solana กันบ้างนะครับล่าสุดเตรียมเงินกว่า 3,000 ล้านบาทนะหรือว่า100 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับที่จะลงทุนในส่วนของ Gaming NFT แล้วก็ DeFi นะครับ ในโปรเจกต์ที่อยู่ในประเทศของ เกาหลีใต้นั่นเองนะครับซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเขาไม่ได้บอกเนาะว่า เป็นชื่อว่าอะไรนะครับผมแต่ก็ถือว่าที่เกาหลีใต้ถือว่ามีคนเก่งๆเยอะแล้วกันประมาณนั้นเนาะซึ่งก็ ถ้าพูดถึงเกาหลีใต้หลายคนน่าที่จะจำลูน่ากันนะครับผมนะก็ต้องรอดูนะครับผมว่าโปรเจกต์ต่างๆเหล่านี้ที่เกาหลีใต้จะออกมาให้กับ ชาวคริปโตได้ลองหรือว่าได้เห็นกันเร็วๆนี้มากน้อยแค่ไหนนะครับผมจากทาง Solana Fund นั่นเองนะครับรวมถึงนะครับผมถ้าเราพูดถึง Solana เนาะขอพูดถึงตัว StepN นะครับผมหรือว่า โปรเจกต์ที่ทำในเรื่องของเล่นวิ่งนะครับวิ่งแล้วได้เงินนะเนาะ StepN นะครับ คนไทยน่าจะชื่นชอบกันเนาะหรือว่าเหรียญ GMT นั่นแหละนะครับผมซึ่งช่วงนี้ก็ Skyrocket นะฮะหรือว่าเติบโตมาค่อนข้างอย่างรุนแรงนะครับผมเป็นเรื่องของล่าสุดทางโปรเจกต์ ตัว StepN เนี่ยได้ทำการปรับกลยุทธ์นะครับผมในเรื่องของ การปรับในเรื่อง ในส่วนของการมิ้นรองเท้านะครับผมให้มันมีความเป็น dynamic เพิ่มมากขึ้นเนาะแล้วก็ มีในเรื่องของตัว cross นะครับผมหรือว่าการ มิ้นในส่วนของตัวรองเท้าเนี่ยให้มันดีเพิ่มมากขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมยังไม่รู้นะว่ารายละเอียดลึกๆแล้วมันเป็นยังไงนะครับอันนี้ส่วนตัวผมไม่ได้เข้าไปเล่นนะครับแต่หลังจากที่มีการอัปเดตในส่วนของตัว structure ในการมิ้นเนี่ยหรือว่าการสร้างรองเท้าออกมาเนี่ยก็ ชุมชนน่าจะชื่นชอบกันนะครับก็เลยได้ทำให้ราคาค่อนข้างเติบโตขึ้นไปอยู่พอสมควรในขณะนี้นั่นเองนะครับโอเคต่อมานะครับผมเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของ Cardano กันบ้างนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเนาะหลายคนน่าจะจำข่าวนี้กันได้นะครับเพราะว่า Dish Network หรือว่าเป็นบริษัทที่ทำในเรื่องเกี่ยวกับทีวีดาวเทียมที่อเมริกานะครับ ที่ได้ไปจับมือกับทาง Cardano ในปีที่แล้วเนาะ ตอนนี้ก็ มี Product ขึ้นมาแล้วนั่นเองนะครับผมก็คือเป็นในเรื่องของ Loyalty Coin System นะครับน่าจะเป็นอารมณ์เหมือนโทเค็นหรือว่าเหรียญสำหรับแบบสมาชิกที่ใช้ หรือว่าที่ดูทีวีอะไรแบบนี้หรือว่าที่ใช้บริการเนี่ยก็จะได้เหรียญนะครับซึ่งเหรียญของ Dish Network เนี่ยอยู่บน Cardano Blockchain นั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่ นะ มีการใช้งานนะครับผมสำหรับ Cardano ก็ไม่รู้ว่าช่วงนี้เริ่มมีข่าวดีๆมารัวๆเลยนะครับผมรวมถึง กำลังที่จะมี Hard Fork ตัว Vasil ด้วยถูกต้องไหมแล้วก็มี Dish Network โอ้ถือว่าเป็นทีวีเจ้าดังเจ้าใหญ่ที่อเมริกาเหมือนกันนะครับ ช่วงนี้มารัวๆนะครับมารัวๆเนาะประกอบกับนะครับผมตอนนี้ถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลมีในเรื่องของข่าวเกี่ยวกับ Dell กันด้วยนะครับผมก็คือ IOTA หรือว่า IOTA นะครับได้จับมือกับทาง Dell เนาะ ที่จะทำในเรื่องของการ track นะครับผมสำหรับ
Valuable for us.
ตัว real time carbon footprint track นะครับสำหรับ ในการใช้งานนั่นเองก็ สามารถที่จะ track ได้นั่นแหละนะครับว่าโอเคคุณปล่อย คาร์บอนเป็นยังไงมากน้อยแค่ไหนนะครับก็จะใช้บล็อกเชน IOTA หรือว่า IOTA ในการ track นะครับ ซึ่งก็ช่วงนี้ไม่รู้ว่าทำไม VeChain ถึงเงียบๆอยู่พอสมควรนะ ปกติถ้าจะเป็นแนวนี้เนี่ยต้องเป็น VeChain นะครับผมในการ track ใช่ไหม แต่ครั้งนี้เป็น IOTA นั่นเองก็ถือว่า Dell ก็มาใช้ก็ถือว่าไม่ใช่เล็กๆแล้วนะครับผมสำหรับตัวโปรเจกต์อย่าง IOTA ยังไงก็ลองศึกษาดูข้อมูลสำหรับโปรเจกต์นี้กันได้ เพราะว่า Dell ก็ถือว่าเป็นเจ้าใหญ่มากๆอยู่แล้วนะครับผมก็ได้เลือก IOTA เนาะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ต้องการ support ช่องนี้ยังไงอย่าลืมกดปุ่มจอยด้านใต้คลิปนี้นะครับสามารถได้สั่งซื้อกาแฟให้กับผม หรือว่าจะกดดูในส่วนของตัวเนื้อหาแล้วก็ข้อมูลพิเศษตรงนี้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะก็จะมีข้อมูล เหรียญต่างๆนะครับผมข้อมูลแบรนด์เนาะแล้วก็ข้อมูลเหรียญที่น่าสนใจนะครับอย่างเช่น Tron ผมก็ได้โพสต์ไปในแท็บ Community ตรงนี้ก็สามารถได้เข้าไปดูได้นะครับผมก็เพื่อที่จะไม่ให้เพื่อนๆพลาดข่าวสารที่สำคัญในโลกของคริปโตที่มันมีเยอะแล้วก็เร็วมากๆนั่นเองนะครับก็คิดว่า น่าจะได้ประโยชน์กันไปนะครับผมโอเคก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้มีเพียงเท่านี้นะขอบคุณที่รับชมกันจนจบนะครับสวัสดีครับ